สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ ฝักไอศครีม เคยเห็นบ่ค่ะ ฝักไอศครีม ซื้อมานะคะ ฝักหนึ่งเนี่ย 350 บาทค่ะ เนี่ย ฝักละ 350 บาท มีแค่นี้และได้แย่งกันซื้อด้วยนะคะ คือเจ้าคือว่าซื้อมาแพงแท้ ซื้อมาให้ซุมเจ้าเบิ่ง เกิดมาก็บ่เคยกินคือกันนะคะ ว่าตัวนี้เขาเอิ้นว่าฝักไอศครีม กินจั่งใดก็บ่รู้ ก็สิได้รู้กันวันนี้ หักจั่งซี้ก่อนเนาะ เฮาค่อยสิรู้ว่ามันเป็นจั่งใด บ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่ กินก็คือหมากแต้ <laughs> รู้จักหมากแต้บ่ซุมเจ้าเอ๋ย อ๋อ นี่ไง ข้างในเนื้อมันเป็นแบบนี้ เห็นบ่ อันนี้คือฝักไอศกรีม ถ่ายรูปแป๊บนึง อ๋อ มันเป็นแบบนี้ นี่ นี่เด้ นี่นะคะ นี่ เก็บเม็ดไปให้ไทบ้านก่อน เม็ดเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นเม็ดเม็ด ลักษณะเนื้อเหมือนบักกะท้อนนะคะ มีความหวานค่ะ หอมค่ะ อร่อย เนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นบ่นี่ เอามือกดแล้วก็ไม่ได้เละอะไรนะคะ นี่ เนื้อข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ย อุ้ย นี่ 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 มันมีงอกแล้ว นี่ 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 มันก็จะแกะออกแบบนี้ได้ อุ้ย อุ้ย ได้ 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 ไปให้เขาปลูก ไปให้เขาปลูก เอาคือหักละ บัดนี้มันสิได้บ่นี่ นี่ นี่ เนื้อข้างในเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ แบบนี้ แซ่บ สมพอจั่งแพง ซุมเจ้าไปหามาปลูก เดี๋ยวหาอีก แบบนี้เลย หวาน อร่อยเลย ตัวนี้จะเป็นผลไม้หายากนะคะ ฝักนี่ละ1,000อ่ะ350นะ สามฝักฝักนี่1,000ค่ะ นี่เขาเขียนไว้อยู่ฝักสามฝัก1,000ใช่ละ ซื้อมาสามฝักพัน เห็นบ่นี่เลข สามฝักนี่1,000นะคะ กันใจซื้อเพื่อความเฮ็ดคลิป กะ เปลือกมันก็ไม่ได้หอมอะไรไม่ได้มีกลิ่นอะไรเป็นแบบเปลือกไม้ธรรมดานะคะ แกะออกมากับปัน เปลือกบักสตอบ่หรอวะ หนาๆเนาะนะอุ้ย แบบนี้เลยนะคะ เลิศดิล่ะ ไม่หรอกที่ดูแบบนี้ดูว่า ตัวไหนมันงอกค่ะ ถ้างอกแล้วเราจะไปปลูก เป็นเม็ดแบบนี้เลยเนี่ย เป็นเนื้อแบบนี้ เนื้อออกติดเม็ดลักษณะ เนื้อ เหมือนบักกะท้อนนะคะ บ่กล้ากินเม็ดเลยไปแพง <laughs> อร่อย อร่อยมาก หวาน มีความหอมไหมไม่ค่ะเฉยๆ แต่หวาน หวานแบบไม่ใช่หวานเลี่ยน อ่ะ ไปหามาปลูกแล้วเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ 2-3 ปีค่ะ เป็นฟักเลย มันก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้เป็นหุ่มๆ แล้วตัวนี้เอ้า ตัวนี้ ก็ไม่ได้ปอกแกะยากอะไรนะคะเนี่ยออกมาเนี่ย เดี๋ยวดึงออกแล้วเฮ้ย นี่เนื้อมันออกมาแล้ว ฮะเดี๋ยว กดหน้าจอนี่ มันกำลังสิแตกออก เอาไว้ให้เพิ่น ก็มีตอนกิ่งขายนะคะ ลองค้นหาใน Facebook ดูว่า ฝัก เขาเรียกว่าฝักไอศครีม นะคะนี่เดี๋ยวมันงอก ไปซื้อแบบตอนกิ่งมาอันนั้นเลย มันเป็นต้นนะอันนี้มันเป็นต้นนะคะ คือกิ่งตอนมันมาเลย3 ปีได้กิน มันจะอยู่ประเภทกลุ่มเพจ หรือเป็นกลุ่มผลไม้หายาก เนี่ย เห็นป่ะเนี่ย ซุปน้ำไปให้เพิ่น ปลูก ไปซื้อแบบกิ่งตอนเลย 200-300 นี่ละมั้ง ตอนหนึ่ง หมายถึงว่า มันสิเห็นผลผลิตเร็วกว่าไง ตก แพงมากจ้ะแม่ <laughs> สามฝักพันจ้า ว่าบักลำไยคริสตัลกิโลละ 700-800-900 แล้วยังบ่พอ อันนี้ โอ้ย สามฝัก1,100ค่ะ แต่ความอร่อยมัน อร่อยเด้ เป็นหวานหวาน เม็ดก็จะเป็นนิ่มๆ ออกสีม่วงๆค่ะ เม็ดมัน ระหว่างอันนี้กับเม็ดบักตองเด้อ กระท้อนนะ กระท้อนหวานนะ ระหว่างอันนี้กับเม็ดกระท้อนหวาน ถ้าสมมุติว่ากระท้อนหวาน กินแล้วในมันเลียๆออกมาได้แบบนี้เด้อ โอ้ย ฉันไปเลือกบักตอง บอกเลย เนี่ย หวาน แซบเลยล่ะ กินอีกได้บ่ได้ค่ะ อร่อยเลย ดู อย่าเฮ็ดยาวหลายมันเถอะคือกัน เอาไว้ถ้าเฮ็ดคลิปหน้า หรือว่าเอาไปไว้ถ้ากินครั้งหน้า เนาะ 350 <laughs> นะคะ วันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยแหละค่ะ มื้อนี้กะขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ